พา Samsung Galaxy S25 Ultra นะครับไปเที่ยวมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมกันครับ ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าใครติดตาม The Peak นะเป็นแฟนคลับนะครับช่อง The Peak ก็น่าจะได้เห็นนะว่าเฮ้ยผมนะครับไปประเทศ NewZealand มานั่นเองนะครับแน่นอนแหละว่าเฮ้ยผมเป็นคนที่อยากลองอะไรใหม่ๆเนาะเวลาที่เราไปเที่ยวกันอยู่แล้วนะครับคือต้องพูดตามตรงครับว่าในประเทศผมก็จะไม่ได้แบบถ่ายอะไรเยอะแยะเนาะแต่พอไปต่างประเทศการที่มีสินค้าอะไรที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกนะครับน่าเอาไปถ่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับจริงๆผมเล็งเครื่องนี้นะครับไว้ตั้งแต่ทริปญี่ปุ่นแล้วแหละแต่ก็มีเหตุที่เฮ้ยเรารู้สึกว่าเอาอีกตัวหนึ่งนะครับไปลอง test นะครับน่าจะง่ายกว่าเนาะก็เลยอ่ะเอาเจ้าตัว S25 Ultra ตัวนี้นะครับไปทริปนะครับที่เป็นเจ้าตัว NewZealand นั่นเองนะครับก็ไปลุย NewZealand นะครับกันแบบจริงจังเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ามันเจ๋งแค่ไหนนั่นเองนะครับผมต้องขออนุญาต disclaimer ก่อนนะครับว่า S25 Ultra เครื่องนี้นะครับมันจะไม่ใช่เครื่องหลักของผมตอนที่ผมออกไปประเทศ NewZealand ด้วยแต่มันจะเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องที่2นะครับที่เอาไว้backup นะครับข้อมูลต่างๆเนาะแล้วก็ถ่ายรูปนะครับค่อนข้างจะเยอะเลยนั่นเอง ซึ่งเครื่องหลักก็ต้องยอมรับนะครับว่าผมก็ยังคงใช้นะครับเจ้าตัว iPhone อยู่แต่ตัวเนี้ยผมก็เอามาใช้นะครับอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับและอินเทอร์เน็ตนะครับที่ผมใช้นะครับในทริป NewZealand นะครับก็จะเป็นนะครับเจ้าตัว Vacay eSIM นั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าเจ้าตัว Samsung S25 Ultra เครื่องนี้นะครับจะรองรับนะครับเจ้าตัว eSIM เพียงแค่เรานะครับเข้าไปที่เจ้าตัว Setting นะครับ Connection นะครับแล้วก็เข้านะครับเจ้าตัว SIM Manager นะครับแล้วก็สามารถ add นะครับเจ้าตัว eSIM ได้เลยนั่นเอง ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าผมใช้นะครับเจ้าตัว Vacay eSIM โดยใช้แพ็กเกจนะครับเจ้าตัวออสเตรเลียแล้วก็ NewZealand นะครับที่เราสามารถใช้งานนะครับบนเครือข่าย 1NZ นะครับได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเราจะสามารถนะครับใช้งานเนาะได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับผ่านเจ้าตัวเครือข่ายนะครับ 1NZ แบบ 5G เลยนั่นเองครับแถมถ้าเรานะครับซื้อแพ็กเกจที่เป็นพวกยุโรปออสเตรเลียหรือ NewZealand พวกเนี้ยมันจะมีเจ้าตัว Vacay Extra นะครับที่เราต่อเครื่องที่ไหนก็ได้นะครับมันจะมีอินเทอร์เน็ตให้เราใช้นะครับ500 เมกนะครับใน 16 ประเทศภายใน 90 วันนะครับหลังจากที่เราซื้อแพ็กเกจนั่นเองนะครับแล้วก็ disclaimer เครื่องนี้นะครับผมยืมนะครับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับมาจาก Samsung Thailand นะครับเพราะว่าผมก็อยากลองนะครับ Android รุ่นท็อปๆหลายๆตัวนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนั่นเองนะครับซึ่งนั่นแหละครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเน้นนะครับในส่วนของเจ้าตัวกล้องนะครับแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานนะครับเล็กน้อยนั่นเองครับถ้าเรามาดูนะครับตรงกล้องตัวนี้ใช่ไหมครับมันจะมีมาให้นะครับทั้งหมด 5 รูนะครับนั่นเอง ซึ่งแต่ละรูนะครับมีหน้าที่อะไรบ้างเนาะเรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวรูนี้กันก่อนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัวเซนเซอร์ 50 ล้านนะครับที่เป็นเจ้าตัว 5x optical นั่นเองครับแล้วก็มาตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว wide angle นะครับก็คือเลนส์ปกติเลย2ล้านพิกเซลแล้วก็เป็นเลนส์นะครับเจ้าตัว ultra wide นะครับที่เป็น 50 ล้านพิกเซลแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว optical นะครับที่เป็นเจ้าตัว 3x นั่นเอง ซึ่งการทำงานต่างๆนะครับมันก็ทำงานได้ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับเวลาที่เราใช้งานนะครับพอเราเข้าโหมดกล้องใช่ไหมครับมันก็จะมี choice นะครับให้เราเลือกการซูมนะครับประมาณนี้อันนี้คูณ3นะครับหรือว่าจริงๆเราสามารถลากก็ได้นะว่าเฮ้ยเรานะครับอยากได้ระยะนะครับประมาณเท่าไหร่ฟลุปนะ ซึ่งจริงๆอ่ะเราสามารถกดนะครับได้ถึงประมาณ 100 เท่าเลยทีเดียวในโหมดภาพนิ่งเนาะอันนี้ในโหมดวิดีโอนะครับโหมดภาพนิ่งนะครับนี่ เราสามารถซูมนะครับได้เลย อันนี้ 0.5 คูณ จุด10 20 นะครับ คือ detail ต่างๆอ่ะเห็นหนวดผมไหมมัน detail มากๆนะครับ แล้วก็มีตัวเฟรมนะครับ ให้เราดูว่าเฮ้ยมันถึงขนาดไหนนั่นเองอันนี้ซูม100เท่านะครับนี่ ก็คือหลักๆเครื่องนี้นะครับสามารถซูมนะครับได้ถึง 100 เท่านะครับเลยทีเดียวนั่นเองครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วถ้าพูดถึงการซูมก่อนนะกันซึ่งระยะวางผลนะครับที่ผมสามารถใช้งานนะครับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับก็คงจะไม่เกินนะครับช่วงประมาณ 20-30x นะครับในประมาณนี้ผมถือว่าผมโอเคนะครับต่อการใช้งานแล้วนั่นเองแต่ถ้าเกิน 30x ผมว่าอาจจะต้องมี condition ที่ดีๆหน่อยนะครับเช่นแสงจัดนะครับหรือว่าลักษณะที่แบบเฮ้ยเราไม่ได้เน้นนะครับเจ้าตัว detail มากด้วยความที่คุณก็ต้องยอมรับนะว่าตัวนี้เลนส์ที่เป็น tele ที่สุดนะครับมัน 5x การที่มันซูมไปอีกประมาณแบบถึง 30 เท่าอะไรพวกนี้มันก็บวกคูณอีก 6x นะครับซึ่งเรามาพูดถึงนะครับเจ้าตัวภาพนิ่งในแง่ของเจ้าตัวเซนเซอร์นะครับที่เป็นเจ้าตัว200ล้านกันต่อนะครับตัวเนี้ยสำหรับผมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีรายละเอียดนะครับที่ค่อนข้างจะดี default แล้วผมไม่ได้เปิดที่เป็นเจ้าตัว200ล้านไว้นะครับตัวนี้นะครับมันจะมีให้เลือกนะครับที่เป็นเจ้าตัว12ล้าน50ล้านแล้วก็200ล้านใช่ปะผมอาจจะ default นะครับเป็นเจ้าตัว12ล้านเป็นปกติอยู่แล้วเพราะผมเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าใช้พิกเซลเยอะบนมือถือมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับแล้วก็การเก็บ detail ต่างๆนะครับรายละเอียดนะครับมันก็มาจาก200ล้านนั่นแหละครับแต่มันอยู่ในไฟล์นะครับแค่12ล้านพิกเซลเท่านั้นนั่นเองรายละเอียดนะครับถ้าเราไปดูรูปเนาะผมว่ามันทำงานนะครับได้โอเคบางช่วงอาจจะมีไฮไลท์เบลอนิดหน่อยๆนะครับเรื่องสีตัวนี้นะครับในกล้องหลังเนาะผมก็ไม่รู้สึกนะครับว่าเฮ้ยมันติดอะไรนะครับเป็นสีไหนเป็นพิเศษนั่นเองนะครับแล้วก็ white balance ถ้าเริ่มกดแรกๆมันอาจจะมีอาการเพี้ยนนิดนึงนะครับรอสัก5วิ10วินะครับมัน white balance ก็จะกลับมาเป็นนะครับตัวปกติแล้วนั่นเองนะครับส่วน ultra wide ตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าคุณใช้นะครับผมก็จะรู้สึกว่ามันทำงานได้โอเคนะคือไม่รู้สึกว่ามันดีโดดเหมือนเจ้าตัวเลนส์เป็นวายปกติใช่ป่ะแต่เราก็จะไม่รู้สึกนะครับว่าเฮ้ยมันมีคุณภาพนะครับที่มันแย่หรือเรารู้สึกว่าหงุดหงิดอะไรมาขนาดนั้นนั่นเองเนาะส่วนซูม 3x นะครับเป็นเลนส์ที่ผมชอบมากๆเพราะระยะมันไม่ได้ไกลมากใช่ป่ะเราคูณที่ประมาณ 3x ใช่ไหมครับระยะมันอยู่ที่ประมาณ 60-70 มิลอ่ะมันก็จะเป็นระยะนะครับที่เราจะสามารถนะครับ portrait ได้นะครับนั่นเองเนาะส่วน 5x นะครับก็ทำงานนะครับได้โอเคเมื่อมีที่แสงดีนะครับส่วนที่แสงน้อยก็อาจจะ drop ไปพอสมควรเลยนั่นเองด้วยความที่ค่า f ตัวนี้นะครับมันมีค่า f ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับเราคงไม่ได้พูดเนาะถึงเจ้าตัวเลนส์มากนะครับแต่ยังไงผมจะพาไปดูรูปนะครับบน Lightroom เนาะว่าที่การใช้งานนะครับเจ้าตัวรูปนะครับที่ได้จากเจ้าตัว NewZealand นะครับเป็นยังไงโดยคนอื่นอาจจะเปิดบนเครื่องใช่ไหมเพื่อให้สีสันที่มันดูสวยสดเนาะแต่เราจะวัดนะครับกันหน้าคอมพิวเตอร์ครับว่าเฮ้ยว่ามันเป็นยังไงบ้างครับอันนี้มาส่องไฟล์รูปนะครับที่ได้จากเจ้าตัว Samsung S25 Ultra กันนะครับก็มีการวนไปวนมานะครับว่าเฮ้ยใช้เลนส์นู้นใช้เลนส์นี้นั่นเองนะครับมาเริ่มที่เจ้าตัว low light กันก่อนเนาะอันนี้ใช้เจ้าตัวเลนส์ telephoto นะครับคูณ3 detail อ่ะก็คือผมว่า 12 ล้านอ่ะก็เป็น 12 ล้านที่โอเคเลยนะอันนี้ซูม 200% นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำโอเคได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับอันนี้มาลองดูตอนเช้าบ้างเลนส์ธรรมดาเลยคูณ1นะประมาณนี้นะครับเลนส์คูณ3นะ detail ด้วยความที่เลนส์คูณ3อาจจะเป็นจุดด้อยนิดนึงด้วยความที่มันแค่10ล้านพิกเซลใช่ปะก็เลยอาจจะไม่ได้ detail นะครับที่มันโหดมากๆอันนี้เป็น ultra wide นะครับ ultra wide สุดๆเลยการแสงฟงแสง flare นะครับการย้อนแสงให้ดูว่าเฮ้ยสำหรับตัวคุณรับได้ไหม มีแสง flare นิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับผมผมถือว่าไม่ใช่ประเด็นเรื่องใหญ่นะ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อันนี้ super tele นะครับคูณ 5 แล้วก็ซูมเข้าไปอีกประมาณนี้นะครับ ให้ detail ที่โอเคนะ ด้วยความที่มัน based on 50 ล้านครับ แม้ว่าเราจะถ่ายกันแบบ 10 ล้าน 12 ล้านก็ตาม Snapshot นะครับเร็วๆ อันนี้ถือว่าทำงานได้ดีมากๆเนาะสำหรับเจ้าตัว S25 Ultra นะครับ อันนี้ก็ซูมน่าจะประมาณ 10 เท่านะครับ มาดู detail กันสำหรับมือถืออ่ะผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคเลยนะกับการซูมนะครับขนาดนี้เนาะนี่ อันนี้ Milford Sound นะครับนี่สวยมากๆ การทำ HDR อาจจะยังไม่ได้แบบโหดสุดๆนะครับ แต่ก็มีความแบบเฮ้ยเน้นหน้าตาเรานะครับนี่ แล้วก็ข้างหลังก็จะเบิร์นๆนิดนึงครับประมาณนี้ ฟุบอ่ะเราลอง JPEG นะครับ มาลองดูว่าเฮ้ยสามารถปรับแต่งได้ขนาดไหน ปุ๊บอ่ะประมาณนี้ ฟุบมาดึง dehaze ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะดู before after นะครับ ผมว่าดึงได้โอเคเลยนะสำหรับเจ้าตัว JPEG นะครับ ไม่ได้น่าเกลียดเลย นี่ก็ถ่ายทั่วๆไปนะครับ นี่ถ่ายแสงน้อย 1 speed 1:5 นะครับ ประมาณนี้ ลองถ่ายร้านอาหารนะครับกลางคืนเนาะก็ผลลัพธ์โอเคนะครับดึงนิดนึงรู้สึกว่าอยากให้มันสว่างขึ้นกว่านี้นะครับตึ๊ดอันนี้เมนูเนื้อแกะนะครับ อันนี้เนื้อ ribeye steak เนาะเนื้อแกะนะครับ แล้วก็เบอร์เกอร์ ลองซูมเข้าไปนะครับ อันนี้คูณ super telephoto นะครับคูณ 5 ไปเลยอันนี้ถ่ายกลางคืน อันนี้ต้องขออภัยจริงๆ คือผมอ่ะอาจจะไม่ตั้งใจนะครับถ่ายกลางคืนมาก มันก็เลยเบลอจริงๆอ่ะถ้ารูปที่หลายๆคนได้ถ่ายดาว S25 คือมันเจ๋งมากๆเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย นี่ถ่ายกลางวันนะครับ ดูสีอง CA ใน JPEG เนาะก็มีบ้างนะครับ ให้เราเห็นแต่ไม่ได้กวนใจขนาดนั้นเนาะนี้ Genosi นะครับ ก็ใช้เลนส์เจ้าตัว wide ปกติเลยเลนส์ super tele อันนี้เลนส์ telephoto นะครับคูณ3ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด ตัวเลนส์ wide แล้วก็ให้ detail อันนี้ด้วยความที่ไม่ได้กดที่เป็นแบบ 50 ล้านนะครับ detail ก็เลยอาจจะ drop นิดนึงเนาะจริงๆ ถ้า scene เนี่ยผมกลับไปผมอยากถ่ายแบบที่เป็น high res มากๆเลย น่าจะดีกว่านี้นะครับ นั่นเอง วันนี้ก็ลองให้ดูนะครับ HDR ว่าเฮ้ยส่วนมืดส่วนสว่างนะครับ เก็บได้ดีแค่ไหนเนาะอันนี้ก็ลองถ่ายมาเรื่อยๆเล่นๆนะครับ ย้อนแสงเหมือนเดิมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ให้ดูคืออันนี้อยู่ที่Mount Cook แล้วก็ไปนะครับนี่แล้วเราก็ลองดูว่าเฮ้ยถ้าเราแต่งรูปมันจะได้ประมาณไหนผ่าน JPEG นะ ผมรู้สึกเลยว่าผมพลาดจริงๆแหละที่ผมไม่ได้ถ่าย RAW แต่ผมว่าถึงในขนาดนี้โอเคแล้วนะครับ อันนี้น่าจะซูมประมาณ 10 เท่าเนาะซูมประมาณ 30 เท่า แล้วก็ซูม 100 เท่านะครับอันนี้ประมาณ 50 เท่านะครับ ประมาณนี้ ลอง process ดูเฮ้ย process โอเคเลยนะ ดึง JPEG นะครับ ดึงนู่นดึงนี่ มีเซลฟี่นิดหน่อยนะครับ หมู่บ้าน Hamilton อ่ะ เรามาลองทำรูปนี้กัน ใส่ white balance นะครับ อ่ะ auto ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ใส่ฟิลเตอร์หน่อยที่เป็นของ Lightroom นะครับ เป็น Asterisk 6เนาะ รู้สึกว่าอยากได้อ่ะ dehaze ตุ๊บๆอีกนิดนึง dehaze ฟ้ามันทำเยอะไปอ่ะ ประมาณนี้นะครับ ดึง contrast มา เฮ้ย โอเคเลยนะ กับการทำกับไฟล์ JPEG นะครับ ประมาณนี้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนะลองดู Sky Tower นะครับ อันนี้ซูม100เท่านะครับ แสงดีๆเลย ซึ่งจริงๆมันไกลมากเลยดูดิ จริงๆมันไกลมากนะครับ อันนี้ลองกดดูเล่นๆนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บที่ออกแลนด์ประมาณนี้ นี่ลองถ่ายแบบแสงตอนเย็นนะครับ เฮ้ย ให้ Dynamic Range ที่โอเค contrast อะไรพวกนี้นะครับ ยังมาอยู่ ลองกดเล่นๆเนาะ ถือว่าตอบโจทย์ครับสำหรับการท่องเที่ยวนะครับ ได้เป็นโอเคเลยอะแล้วก็จริงๆ อย่างอ่ะตรงนี้ข้างบนเสาไฟก็จริงๆ ก็คือใช้ Galaxy AI นะครับ ในการลบได้สบายๆเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณนี้ครับสำหรับรูปที่ได้จาก S25 Ultra ครับวิดีโอเจ้าตัว S25 เครื่องนี้นะครับ มันจะเป็นวิดีโอนะครับรองรับสูงสุดนะครับได้ที่เจ้าตัว 8K 30 fps นะครับ แล้วก็ 4K สูงสุดได้ที่ 120 fps แล้วก็ Full HD นะครับ 1080 เนาะได้ที่ 240 fps นั่นเองครับ คุณภาพตัวนี้นะครับผมถือว่าค่อนข้างจะผ่านนะครับทำงานได้โอเคนะครับ สิ่งที่เจ๋งมากๆคือ detail วิดีโอมันดีเว้ย คือผมได้มีการลองใช้นะครับ เจ้าตัว Android หลาย ๆ ตัว มันทำวิดีโอได้ detail แบบโหดมาก contrast โหดมากนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบสีแนวนั้นเว้ย แต่ผมเป็นคนที่ชอบสีแบบกลางๆนะครับ ไม่ได้โดดเด่นไปทางไหนเป็นพิเศษ ซึ่งตัวนี้มันตอบโจทย์นะครับการทำงานของผมมากนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้โอเคด้วยความที่เป็นวิดีโอ HDR ใช่ปะมันก็ทำ Dynamic Range นะครับ ด้วยความที่ processor มันแรง มันก็ทำ Dynamic Range นะครับ เพื่อที่จะ compile นะครับเจ้าตัว Highlight Shadow นะครับได้โอเคนะครับเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Android หลายเจ้าที่ผมได้ลองใช้งาน ผมก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้มีความแบบ over sharpen นะครับมากเกินไปแล้วให้วิดีโอ detail นะครับได้โอเคมากๆเลยนั่นเอง ถ้าให้ผมเลือกใช้วิดีโอใน Android อ่ะผมก็คงจะเลือกนะครับเจ้าตัวนี้นั่นเอง ในแง่ของเจ้าตัวเลนส์วายนะแต่ Ultra Wide ผมก็รู้สึกว่ามันก็มีการ over process นะครับเกินไปอยู่ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับพูดถึงเรื่องกล้องไปแล้วเราพูดถึงนะครับด้านซอฟต์แวร์อื่นกันบ้าง ผมเชื่อว่าคนหลาย ๆ คนก็น่าจะ happy นะครับกับเจ้าตัวระบบ Galaxy AI เนาะบนเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันจะมี 2 ฟีเจอร์หลัก ๆ เนาะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับซึ่งผมขออนุญาตนะครับยกตัวอย่างที่เป็นรูปนี้ขึ้นมานะครับตรงเนี้ยถ้าเราเปิดเจ้าตัวแกลเลอรี่รูปมาใช่ไหมเราจะสามารถกดนะครับที่เจ้าตัวกลางได้ ซึ่งมันจะเป็นระบบประมวลผลนะครับที่เป็นเจ้าตัว AI ถามว่าตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างใช่ป่ะตัวนี้นะครับเราสามารถย้ายของได้เว้ยเช่นผมจะย้ายนะครับเจ้าตัว Sky Tower แล้วก็วงตรงนี้ตึ๊ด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 มันก็จะ select นะครับเจ้าตัว Sky Tower มาให้ มันจะถามว่าเราอยากย้ายนะครับมาไหมหรือว่าเราอยากลบ ซึ่งเราสามารถทั้งย้ายนะครับ หรือว่าลบก็ได้นั่นเองซึ่งผมอยากย้าย ผมอยากมาให้มันอยู่ตรงแง่งเนี่ยเราก็กดตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดนะครับตัว generate ได้เลยนะครับนั่นเอง มันก็จะย้ายนะครับเราก็ลบนะครับในส่วนของเดิม ให้มันมีความเนียนนะครับ เหมือนที่เรานะครับไม่เคยใช้งานมาเนาะอันเนี้ยมันก็จะย้ายนะครับมาจุดด้านขวาเนาะที่ผมนะครับขยับมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็เราสามารถวิวนะครับตัว original ได้เราสามารถกดนะครับ save copy ได้ หรือถ้าอื่นๆอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่อยากได้บ้านตรงเนี้ยนะครับผมไม่อยากได้บ้านตรงเนี้ยผมก็ ต้องไปอีกรูปหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าสิ่งที่ผมอาจจะไม่ได้ชอบตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะทำได้ทีละอย่างนั่นเองนะครับสมมติผมกด Save Copy ตรงนี้นะครับ พอเราขึ้นมาดูที่รูปอะถ้าเราขยายไปด้านซ้ายของรูปนะครับ มันจะเขียนว่ารูปนี้นะครับเป็น AI generate ซึ่งถามว่ามันสามารถปิดได้ไหมมันไม่สามารถปิดได้นะครับ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับ ก็คือเราไปเข้าไปที่รูปปากกานะครับ แล้วก็กดนะครับ Objective Erase นะครับนี่วงตรงนี้นะครับ ให้มันลบไปได้ ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กดนะครับ erase ได้ ตรงนี้ text นะครับมันก็หายออกไปแล้วโดยสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ ถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคนะ ในแง่ว่าเฮ้ยคุณก็ต้องรู้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็น AI เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเป็น AI แต่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแค่เนี้ยมันไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับบิดเบียนสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ถือว่าอาจจะต้องใช้นะครับขั้นตอนนิดนึงในการลบนั่นเองนะครับ ก็จะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่จะเรียกว่าว่า Sketch to Image นะครับเรากดเข้ามาเนาะเราสามารถวาดรูปอะไรก็ได้นะครับ เข้าไปเลย เช่น ซึ่งสมมติผมอยากได้ผมว่าพระอาทิตย์มันง่ายเกินไปใช่ปะผมอยากได้เครื่องบินเลยอันนี้แบบลายมือไก่เขียนมากๆนะครับเราก็กด generate เรามาลองดู ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเครื่องบินหรือปลาวาฬอ่ะ รอสักครู่นะครับ transform แป๊บแล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมอยากบอกนะครับ ก็คือตรงนี้หอมอยู่นะปากกาเอสเป็นหอมนะครับ ก็ได้รูปกระต่ายนะครับ ขออนุญาตที่generate more นะครับนั่นไม่เหมือนกระต่ายตรงไหนไม่เหมือนมันเหมือนเครื่องบินใช่ป่ะทุกคนแต่ผมก็เข้าใจได้แหละเพราะว่าลายมือผมมันแย่มากนะครับ แต่ถ้าไม่ได้รอบนี้ผมจะเอาใหม่ผมขออนุญาตเอาใหม่นะครับ save ใหม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวาดใหม่ดีกว่า edit drawing นะครับ edit ขออนุญาตวาดใหม่นะครับ แบบจริงๆจังๆเลยปุ๊บมันยาวไปไหมยาวไปปุ๊บอ่ะลองเป็นดาบนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเครื่องบินหรือเป็นดาบเลยเรามาดูกันว่า AI นะครับของ Samsung มันจะคิดนะครับว่าเป็นอะไรนั่นเองครับ นี่เฮ้ยเครื่องบินอยู่นะ เฮ้ยโอเค มันก็มีความแบบใกล้เคียงอยู่อะที่ผมคิดไว้นะครับ มันก็ generate มาโอเคนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ AI ซึ่งผมถามว่ามันดีไหมหนึ่งผมว่ามันเนียนเว้ยในแง่ว่าเฮ้ยการลบวัตถุนู่นนี่นะครับ แล้วมันก็มี subject ที่เราสามารถนะครับขยับเขยื้อนได้เฮ้ยอันนี้มันเจ๋งมากๆ แล้วเรานะครับก็สามารถเติมเสริมเข้าไปอีกได้นะครับ ว่าเฮ้ยเราอยากได้อะไร ซึ่งผมว่ามันก็ค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับในการใช้งานทั่วๆไปแล้วแหละ อันนี้ผมค่อนข้างจะประทับใจแล้วผมก็ค่อนข้างจะชอบนะครับกับเจ้าตัวที่เป็นเจ้าตัว AI นะครับสำหรับรูปภาพตรงนี้นั่นเอง แล้วก็เรื่องต่อไปพอถึง AI เสร็จใช่ป่ะผมอยากพูดถึงนะครับถึงเรื่องของเจ้าตัว Quick Share มากๆครับถ้าใครเห็น Quick Share เนาะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ได้แค่ Android หรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับมันสามารถกดนะครับที่เป็นตัว Quick Share แล้วมันก็จะอัปโหลดนะครับรูปนี้ไปอยู่ที่ cloud เนาะทีนี้พอ cloud เสร็จอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันจะให้เรานะครับขึ้นเจ้าตัว QR code แล้วก็ลิงก์ซึ่งอ่ะลิงก์เราก็สามารถส่งนะครับไปให้เพื่อนได้แม้ว่าเพื่อนเราจะไม่ใช้ Samsung หรือ Android ก็ตาม อย่างผมใช้เครื่องนี้ใช่ไหมผมก็ใช้นะครับเจ้าตัว iPhone สแกน QR code ตึ๊บรูปที่ผมนะครับอัปโหลดแบบเมื่อกี้มันก็อัปโหลดมาให้ผมนะครับบน cloud เสร็จแล้วแล้วก็มีเวลาดาวน์โหลดนะครับอีกประมาณ 2 วันนะครับ9ชั่วโมงนั่นเองเฮ้ยอันเนี้ยมันเจ๋งมากๆเพราะเราสามารถนะครับโหลดได้ไฟล์ได้ง่ายมากๆเลยเวลาที่เราไปเที่ยวแล้วเราไม่ได้มีอุปกรณ์ที่มันเป็น Android ด้วยกันเลยพวกเนี้ยเฮ้ยอันนี้แบบผมชอบ แต่ทั้งนี้ผมก็ได้บอกว่าทั้งทริปอะผมถ่ายไป 500 รูปคือมันก็จะมีในส่วนที่ผมใช้งานแบบนี้นะ ถ้าผมใช้งานแบบ 20 30 รูปในการต้องการโอนถ่ายข้อมูลใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่มันทำได้ก็คือผมเสียบ SSD ไปเลยเว้ยอันนี้ก็สะดวกมากๆ ผมเสียบ SSD นะครับเข้าเจ้าตัว My File แล้วก็เข้าที่โฟลเดอร์รูปแล้วก็ย้ายมาได้เลย เอ้ย อันนี้มันรวดเร็วนะครับ คือโอเคมันรวดเร็วอยู่แล้วแหละในการทำงานนะครับ ซึ่งแบบนี้นะครับมันแปลว่าเราไม่ได้มีวิธีเดียวนะครับในการโอนถ่ายข้อมูล ถ้าวันไหนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องการโอนข้อมูลเยอะๆ SSD ก็ตอบโจทย์ หรือวันไหนเรารู้สึกว่าไม่มี Wi-Fi SSD ก็ตอบโจทย์ วันไหน Wi-Fi แรงต้องการโอนไฟล์ที่ไม่ได้เยอะมาก Quick Share ครับก็ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้ว 2 วันถือว่าเพียงพอนะครับต่อการโอนข้อมูลนะครับมากๆแล้วนั่นเอง ถ้ามันหมดอายุแล้วก็แค่มากดนะครับใหม่นั่นเองครับเฮ้ยประทับใจเนาะสำหรับเจ้าตัว Samsung S25 Ultra เครื่องนี้ครับ ถ้าถามว่าเฮ้ยรวมๆแล้วนะครับผมชอบ S25 Ultra เครื่องนี้ไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่า overall นะครับฮาร์ดแวร์ในด้านพื้นฐานต่างๆนะครับจอเอยอะไรเอยมันทำงานได้ดีมากๆ กล้องอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพื้นฐานนะครับ แต่สิ่งที่ผมไม่ได้ประทับใจมากคือมีปัญหานิดหน่อยนะครับ คือเป็นถามว่า user error ไหมก็ประมาณนึงแต่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะแก้ในส่วนนี้ได้ในแง่ของซอฟต์แวร์เนาะเพราะว่าซอฟต์แวร์ในหลายด้านนะครับการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับเช่นการอัพ IG คุณภาพมันก็ในวันนี้ถือว่าค่อนข้างจะโอเคดีกว่าเมื่อก่อนนะครับมากๆแล้วนั่นเอง แต่สิ่งที่ผมเจอปัญหานะครับในทริปที่ผมไปมาคือผมไม่สามารถใช้งาน Dual SIM ได้ ไม่ใช่เครื่องไม่รองรับนะ แต่สิ่งนะครับที่ผมเจอก็คือผมอะด้วยความที่ตรงนี้มันใส่ซิมใช่ป่ะแล้วผมก็ใช้ eSIM อีกซิมหนึ่งผมไปใส่ตัวซิมนะครับไว้สล็อตที่ซิม2ทำให้ถ้าเราใส่สล็อตซิมปกตินะครับที่ซิม2เราจะไม่สามารถ Dual SIM นะครับเปิดซิมทั้ง 2 อันทั้งที่เป็น eSIM แล้วก็ซิมปกติพร้อมกันได้ ถ้าเราจะใส่นะครับซิมเราต้องใส่นะครับที่ถาด 1 เท่านั้น แล้วก็ standby นะครับ eSIM เป็นซิม2นั่นเอง ไม่สามารถนะครับ Dual Standby ที่เราใส่ซิมนะครับในถาด 1 แล้วก็บวก eSIM นะครับพร้อมกันได้นั่นเองครับ อื่นๆต้องบอกว่า S25 Ultra เป็นเครื่อง Android ที่ผมประทับใจมากๆนะครับ เครื่องดีจอลื่นซอฟต์แวร์ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวหน้าจอนะครับมันเคลือบกันสะท้อนนะครับได้ค่อนข้างจะดี สแกนนิ้วไวนะครับปุ๊บไวมาก ผมใช้ Samsung Wallet นะครับที่ต่างประเทศด้วยก็เอาไปแปะนะครับกับเครื่อง PayWave นะครับได้เลย แล้วก็การซูมที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ 0.5 นะครับยันประมาณ 20-30 เองนะครับเป็นคุณภาพนะครับที่ผมรับได้นั่นเองครับ รวมๆแล้วนะครับก็ลองไปดูกันนะครับสำหรับเจ้าตัว S25 Ultra เครื่องนี้นั่นเองนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของผมด้วย ส่วนวันนี้ผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ